มาครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะพามา ชมรูปหล่อครับ รูปหล่อรุ่นแรกครับ ของ หลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ครับรุ่นแรกครับ ออกงานวัดนะครับ ออกวัด ออกพร้อมกันกับ เหรียญอายุวัฒนะมงคล 78 นะครับ วันนี้จะมาแกะให้ชมครับ ไปครับ รุ่นเลขโค้ดนะครับ รูปหล่อนี่ 1.5 เซนนะครับ 1.5 เซน ครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ไม่ค่อยชัดเลย นี่ครับ สวยนะครับ นี่ครับรุ่นแรกครับ ลงกล้องให้ดู เลขโค้ด1634ครับ สลักคำว่ารุ่นแรกครับ หลวงปู่มหาศิลา วิจันโท ดูฐานครับ ฐานตอกสอรอครับ ตอกโค้ดเดียว ตอกสองโค้ดนี่เป็น แช่น้ำมนต์นะครับ ถ้ามีตอกโค้ด สองโค้ด ว่าจะเก็บไป ติดหน้ารถครับ สวยนะครับ นี่ครับ เกจิที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ หาโอกาสไปกราบท่านอยู่นะครับ ตรงนี้ยัง ไม่ค่อยมีเวลาแล้วครับ ชมเหรียญหล่อไปก่อนครับ นี่ เหลืออีกองค์ องค์นี้จะเก็บไปก่อนครับ สร้างไม่เยอะนะครับสร้าง 9,999 องค์ครับ อยู่ที่ ชอบไม่ชอบ สวยอยู่นะครับ ครับศึกษาก่อนครับ สะสม พระใหม่ครับ พระใหม่ เล่นพระเก่านี้ไม่ไหวครับ เก๊มันโดนเยอะครับ จับมาองค์ไหนเก๊องค์ไหนเก๊เลย กฐิน66กำลังจะมานะครับ เดี๋ยวชมรูปหล่อไปก่อนวันนี้ เดี๋ยววันหลังจะเอากฐิน66มาให้ชมนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ